สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับการส่งไลน์นะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นส่งรูปส่งไฟล์หรือส่งคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ เมื่อท่านผู้ชมนะครับไม่อยากให้ภาพหรือรูปหรือไฟล์หรือคลิปวิดีโอนะครับ ยังไปโชว์อยู่ปลายทางของผู้รับนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับสำหรับคำว่าลบกับคำว่ายกเลิกนะครับแตกต่างกันอย่างไรนะครับวันนี้ เราก็จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ รู้นะครับบางคนอาจจะกดลบไปนะครับ เออแน่ใจแล้วว่ารูปคงจะไม่ไปโชว์อยู่ตรงเครื่องหรือปลายทางผู้รับนะครับ แต่ท่านผู้ชมฟังเข้าใจผิดนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ โอเควันนี้เราคือจะพาไปชมกันเลยนะครับ เราไปที่ LINE ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ไปที่ LINE นะครับเดี๋ยวนะ ผมจะขอส่งไปที่ ตัวนี้แล้วกัน อ่าทีนี้ ผมจะลองส่งรูปไป ส่งรูปนะครับ อ่าส่งรูปนี้ก็ได้ ปึ๊บนะครับ ส่งไปแล้วนะครับสักครู่ อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิด อ่าไลน์อีกเครื่องที่ผมส่งไปเมื่อสักครู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับจะขึ้นคำว่าอ่านแล้วนะครับ ขึ้นคำว่าอ่านแล้วนะครับเมื่อท่านผู้ชมนะครับ กดลบนะครับ แบบส่งแบบไม่ตั้งใจนะครับ อ่ากดคำว่าลบนะครับ กดลบ อ่าลบ ของคุณยกเลิกข้อความแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะเข้าไปดูไลน์นะครับ อ่าของคนที่เราส่งเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรากดกลับไปสักก่อนนะครับ อ่ากดไปที่ไลน์ที่เราส่งไปเมื่อสักครู่ นะครับ อ่ามันก็ยังคงอยู่นะครับท่านผู้ชม มันก็ยังคงอยู่เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ เราจะไปทำการยกเลิกนะครับ ไปที่ยกเลิกนะครับเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ อ่านี่ยังอยู่นะครับ อ่าทีนี้เรากด ยกเลิกนะครับ กดยกเลิกที่เครื่องเรานะครับ ที่ยกเลิกตรงนี้นะครับ กดเข้าไป กดยกเลิกนะครับ อ่าทีนี้ก็จะไม่มีข้อความใดๆนะครับ จะอยู่ในไลน์ของผู้ที่ได้รับนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะไม่มีข้อความใดๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองส่งใหม่นะครับ อ่าผมก็ลองอ่านไลน์ดูแล้วนะครับผมใช้อีกเครื่องหนึ่งอ่านนะครับ ทีนี้ผมจะลอง นะครับลองลบนะครับ อ่า เราลบนะครับเราลบจริงนะครับ เราลบไปจริงนะครับแต่ว่า อยู่ในเครื่องของปลายทางที่รับยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาอีกเครื่องนะครับเดี๋ยวแคปหน้าจอมาให้ อาจะเห็นได้ว่านะครับรูปยังคงอยู่ในไลน์ของผู้รับนะครับเพราะฉะนั้นการลบข้อความไม่สามารถลบ ออกจากเครื่องผู้รับได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาทำการยกเลิกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำยกเลิกคลิกต่อไปเลย ครับกดส่งใหม่นะครับ อ่าทีนี้เราต้องกด ปึ๊บ ยกเลิกข้อความนะครับยกเลิกข้อความอย่างเดียวนะครับ กดปึ๊บ อ่าทีนี้รูปจะหายไปนะครับเดี๋ยวผมเปิดอีกหน้าจออีกเครื่องให้ดูนะครับ อ่าอันนี้คือเป็นการกดยกเลิกข้อความนะครับที่เรากดเมื่อสักครู่นะครับ จะสังเกตได้ว่าฝั่งผู้รับจะเห็นข้อความขึ้นแบบนี้นะครับ ยกเลิกข้อความยกเลิกข้อความนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งรูปหรือส่งวิดีโอผิดไปนะครับ อย่าไปกดลบนะครับท่านผู้ชมให้เลือกฟังก์ชันการยกเลิกข้อความนะครับ ถ้าเรากดลบนะครับข้อความหรือรูปภาพต่างๆจะยังคงอยู่ปลายทางหรือไลน์ผู้รับนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นต้องกดยกเลิกข้อความอย่างเดียวนะครับ ถึงจะลบภาพลบรูปออกอย่างถาวรนะครับ แต่อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องลบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับต้องยกเลิกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับท่านผู้ชม หรือลบให้ทันก่อนจะโดนแคปไปทำอย่างอื่นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ